ในทางภาวนา กระทบภายในหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเอง โดยไม่ต้องมีรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสอะไรมากระตุ้นจากข้างนอก แต่ทำให้ใจเปลี่ยนสภาพไปจากเดิม จะมีลักษณะประมาณ ความคิดผุดขึ้นเอง เช่น คิดเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องอดีต ความรู้สึกทางใจเกิดขึ้นเอง เช่น รู้สึกเบื่อ เฉยๆ เหงา หดหู่ โดยไม่ได้มีเหตุตรงหน้า ความอยากที่โผล่ขึ้นมา เช่น อยากเล่นมือถือ อยากหนี อยากเอาชนะ ความจำและจินตนาการ เช่น นึกถึงเรื่องเก่าแล้วอินไปกับมัน ทั้งที่ตอนนั้นไม่ได้มีอะไรมากระตุ้น ทั้งหมดนี้คือ สิ่งที่ใจรับรู้ได้โดยไม่ต้องมีสิ่งกระทบจากภายนอก หรือธรรมารมณ์ที่ใจไปรับรู้เอง เรียกง่ายๆว่าภาษาทางใจ หรือกระทบภายใน ตอนภาวนาจุดที่ควรดูคือ หนึ่ง สังเกตให้ทันว่า อะไรเริ่มขึ้นในใจเป็นอย่างแรก คิดก่อน รู้สึกก่อน หรืออยากก่อน สอง พอรู้ตัวว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจแล้ว ก็แค่รู้ว่า ตอนนี้ใจคิด ตอนนี้ใจไม่สบาย ตอนนี้ใจอยาก ไม่ต้องไปตามแก้อะไร เพียงแค่รู้ชัดเฉยๆว่า นี่คืออาการของใจ นี่แหละ คือการรู้ทันกระทบภายในแบบภาวนา